มีดแอนตี้ท็อกซิน
คาโน่ว่า
มาเรีย
คาโน่มีไฟอ่ะ ลุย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 
เออ ฮัลโหล ว่า อืมเออเดี๋ยวดึกหน่อยเดี๋ยวไปกิน มีอ่ะมีให้กินอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปกิน
ยังฟันไม่โดน
แหมขอตุย แหมเป็นไรเป็นลมเหรอ
คนอย่างกูต้องกลับมาเล่นใหม่อ่ะเนี่ยมีด เพื่อรอห้อง
มาดิ
ไม่ใส่ กูเล่นอยู่
มาเฮียไม่มีเล่นไอ้สัสต้องเล่นมี
กูเล่นอยู่
ระวังนะ
เฮ้ยมาแล้วเหรอ มาไปเลยสัตว์มือ ไม่ค่อยไหวเลยเว้ยเมาส์เนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เฮียบักมี่
หลังนะหลังนะหลังนะ
ลีเจนยึดไม่
อ๋อ ลงไว้อย่าเพิ่งมา
โอ้ย
ช่วยด้วยเพื่อน เรียกพวกก่อนเรียกพวกก่อน
อะไรช่วยช่วยอะไรช่วยช่วย
เดี๋ยวมึงเจอกันการสับตบไอ้พวกใส่มีดพวกไฟเชงโอโอเค
ช่วยด้วยเพื่อน แม่งแค่เรียกพวกเฉยๆมันผิดตรงไหนล่ะเออ ไอ้นี่นี่
กูจะควาดล้างให้หมดไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
ไอ้
เล่นไม่เล่นกูไม่เล่นแล้วเนี่ย
โดดขึ้นยังไงหรอวะ
เล่นอะไรวะมึงทำอย่างเงี้ยโดดขึ้นอย่างเงี้ย
ป้อม
โอ้สภาพ
ห้องมืดอะ
โอ้ให้มาเล่นสนาม
ไม่มีให้เล่น
เอาตัวเคลลี่มา
ช่วยมันเยอะปั่นไม่ตายวะ
ไอเด็ก
ต้องเล่นเมาส์ห้าสิบละ อะไร
เออ
เฮ้ยเฮ้ยรีบฟันไป
เออ ใจเย็นดิ
เชี่ยแอนเออเลิก
ไอ้ชี้ยมันโดด
พี พีทีซี กูไปหาเรื่องมันก่อน
โอ้โห
กูหาเรื่องพวกพีซีกัน
Giant ทำเพื่อ
ก็กูกวนตีนไงครับทำไมอ่ะ
โอ้ยโอ้โหเอ้ยเจอท่าเต้นหลบ
กูกวนตีนนะครับ ไปนะฮะ
ไม่ทัน
มันอยู่ตรงไหนครับมันอุ้ยตายแล้ว
ถ้ามึงชนะได้แน่มึงถือว่ามึงเก่งจัด
สุดยอด
ไปสู้
มาละกลับแล้ว
ปลุกแม่งเลย
โอ้ยไอ้นี่มันเล่ากับผมแล้วตบ
กูแพ้ไก่นะไอ้เหี้ยฮาเลย
มึงได้ตาย มึงมึงมึงได้ตายแน่ไอ้เหี้ย กลับมาเร็ว
บอสอีสัตว์จะทำอะไรกู
ไอ้พวกสายมีทั้งหลาย มา
ระวังครับระวัง
กูกูกูกลับมาแล้วไอ้พวกสายมีทั้งหลาย
ทำไมไงไงแจ็คเป็นลมวะช่วงนี้
รอรับมือกูด้วยกูกลับมาแล้วไอ้สายมีทั้งหลาย
เฮ้ยใจเย็น
มึงบ่นคุยเลยไหมเขมรไอ้สัตว์รำคาญวะ
โอ้ยเอ็ดแม่
ป๊อปคนเดียวเลย
โอ้ย
ไอ้ป๊อปมาให้พี่แทงตูดหน่อยไวๆ
อ๋อ นี่เลย
เกมก็เร็วอ่ะ
โอ้ยมันเร็วมันเร็วเกินไปว่ะไอ้เหี้ยไม่เอา แปดสิบพอแหละไอ้เอ็ดแม่
กดอาวุธไม่เอาโปรนะขอร้องให้พี่หรอขอบคุณครับ
โอ้รอแดกเลยเนี่ยสัตว์
โอ้ย
ระวังระวังค่อยๆโดดกัน
อุ้ยใครฟันหลังอะ
เฮ้ยเนี่ย ชิงหมาเกิดเข้าหลังปีกไอ้สัตว์
อ่าไม่ไม่ครับไม่โนด้วย
แค้นไหวเหี้ยมันแค้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูตกใจนึกว่า
เฮ้ยฝั่ง
นึกว่าไอ้นี่
เป็นไงครับเจ๊
จริงต้องตบมาได้เม่งมึงแบกไอ้เม่งโหยเม่ง
ไม่โนเอส ทีเอสหรอ
สกอต
แบบ แบบไม่ไหวค่ะตัวใหญ่
ไม่โนทีเอสก็เสร็จกู
เหี้ยตกใจ
เกิน
เดียคร
เพื่อนไอ้เหี้ยนึกว่าเพื่อนเป็นศัตรู
แค่พี่ตีคนเดียวก็
ไม่ได้แบก
ับ
ไม่ไหวแล้ว
โหยสัตว์น้ำหนักยี่สิบนิดๆบอกใหญ่
นะ น้ำหนักยี่สิบนิด
รักคนอื่น
ไม่
สี่
นะ
โนทีเอสก็เสร็จกูเดียคร
สิบสี่สิบนิดนิด
ๆอ๋อัแค
บ
อ๋อ่เฮ้ยน้อยกว่าน้อยกว่าผมนิดเดียวเองเนี่ย
ปุ้มปิวเลยอะ
โปมองไอ้เหี้ยนี่
บอกกูอ้วนไอ้เหี้ย
ไม่เลิกอ่ะโปไม่เลิกอ่ะ
อะไรอ่ะมึงโยกอะไรของมึงเนี่ยพระเจ้าโอ้โหเลือดร้อยเก้าสิบเว
ข้างบนมีตัวนะ
เหี้ยเดี๋ยวนี้พัฒนากันแล้วเหรอสายมิ่น
ได้อะไร มันเกาะเอาเกาะห้ามเกินร้อยอะไรวะร้อยร้อยเก้าสิบอะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูก็ใส่เหมือนเดิมอ่ะกูไม่เคยเกินอยู่แล้ว หรือว่าเกินนะเหี้ยไม่ได้ดูอ่ะ โอ้ย โอ้ยไวไวจัดไวจัด เอาวะเชิงว่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
สู้ครับสู้ครับ
อุ้ยอุ้ยเชิงว่ะ
โอ้ย
ครับ
จะตายแล้วสู้
มาวะ
พี่ชื่ออะไรครับ
หนึ่งหนึ่งเออติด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 เออทำงานทำงาน
ไว้ผมจิ้มหน่อยขอแยงยูหน่อย
เรียบร้อยอ่าโดนดิ อุ้ยนี่มีแววอ่ะอันนี้มีแววอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ยทำไมผมโดนแยงเองวะ
เกินไปนะ เอาเลยใหม่ด้วยเยี่ยก็จะ เฮ้ยเอาไปฝั่งนู้น แจ็คมันแจ็ค
<laughs> บ๊ายบาย
เฮ้ยกูไปฟันไอ้เหี้ยนั้นไม่ตายกูไม่อยากฟันเลย
ไหวไม่
สู้ๆครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไว เมาส์กูเริ่มหลอนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไวเกินหรือว่าอะไรวะ
มันดูหลัง
ไม่ถนัดเลยอย่างกันไอ้เหี้ยพ้องตายไอ้สัส โอ้ย
ผมเอง
ขออภัยขออภัย
ไอ้เหี้ยนั่นฟันไม่ตายแม่เย็ด
ร้อยโดดตามกูมาอุ้ย
น้องบอสกูนี่หว่า
แม่เย็ด
อ๋อ ไวไวเท่ากูหรือเปล่า
ไปแล้ว
อะไรอะกูฟันก่อนนะโอ้จานไอ้เหี้ยใบแดง
เออเหมือนมันคนไหนแค้นคนไหนเอ้ยแป๊บนึง
โอ้ยเหี้ย
ดูใครเล่นดีวะนี่ ดูบักเหม่งดีกว่า
เหี้ยเลยแต่
อย่าเสือกไอ้เหี้ยสนามอย่าเสือกห้องป้อมใช่ปะ
<laughs>
โอ้โห
เออ
หมดอ่ะโอ๊ย
โอ้โห โอ้โหไวจัดอ่ะ
โทษทีครับ
นี่หลอดหลอด
เฮ้ย
หลอดจัดอ่ะ ใช้อ่ะเคารพพี่ว่ะ
โทษทีครับใช้เสียงดังไปหน่อย
นี่ เสียงไม่ได้เสียงดังหรอกเสียงล่อเลยอ่ะ อืมโอ้ย
สวัสดีครับพี่
เอาใหญ่เอาใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้ว
อุ้ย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  พี่ยังอยู่ผมไหมอ่ะผมเสียวนะ
เอาฮะ
เดี๋ยวเฮียอะไรเนี่ยกูตบทิ่มเลยสัตว์นี่เย็นไปเลย
เออไออีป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 ีขวอะไรมาดิมามามา
ไอ้เฮียมาเสี่ยว
มาดิมาดิมาดิมา
เอวเหี้ย
เชิงพี่ไม่ได้ธรรมดานะน้องอย่ามายัดกับพี่
เหี้ย โอ้ ไอ้หน้าหี
เฮ้ยตกใจเพื่อน
สู้ๆครับเดี๋ยวไปเป็นตัวล่อให้พี่แจ๊คโอ้ขนมหวานเลยทีนี้
ทำดิกูดุ้ง
อุ้ยโปโป
โอ้ยน้องกูนี่ว่ะ
พี่จอร์จเปิดโป
แจ็คบอกใจเย็นไอ้เหี้ยกูฟันไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้ตั้ง
เอาอะไรบ้างวะ
ไม่ใช่นะ
โอ้โห
ไม่ใช่พี่จอร์จ
sorry
อีโต้
ที่ผม
sorry
ไอ้เหี้ยเก็บไว้สับมือนะน้อง
รู้จัก
ขอโทษแจ็คไม่ได้ตั้งใจแจ็คไม่รู้ขอโทษขอโทษขอโทษพี่สั้น เอาใหม่เอาใหม่
แน่นอนครับฝั่งดีอ่ะ ลิ้นดีด้วย
ติดลบแล้วค่ะ
ใครติดลบวะ
แม่
ใครใครติดว้ายกระจอกไอ้เหี้ยดูกูนี่กูติดลบยี่สิบกูค่า
เว้ย เอา
พาไปตายอ่ะ
สามอ่ะ
กูเลยไอ้แบ๊
ไม่สวยจังเลย ให้ชม
อุ้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยป้อมแตกไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
อุ๊ยมงมาปะวะ
ไม่ได้การแล้ว
ดีครับทำดีฝั่งนู้นทำดีมาก
ไอ้เม่งไม่ไปช่วยเพื่อนวะไอ้เม่งไอ้เหี้ยมาทำเสียงหลอดกูตบทิ่ม
กูรู้สึกกูวิ่งช้ากว่ามันวะ ของกูเต็มในเ
เฮ้ย
เฮ้ย
หี้ย
อะไรอ่ะ
พระเอกต้องออกรถ
เรียบร้อยดิอย่างนี้อ่ะอีหนู
มึงควรออกไปนานแล้วไอ้ จริงอ่ะไอ้เหี้ยเหม่งมันประนามทำไมทำกัน
กดอาวุธไงผมกดอาวุธนี่ไปแล้วจ้า
เชิง เชิงพี่โหดเกินนะน้องอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยลูกพี่
ไหนไหนน้องอยู่ไหน มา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 
เฮ้ยใครเข้าหลังแหมจะยังอยู่ผมเหรอ
เร็วๆจ้า
เฮ้ย เฮ้ย
สุดยอด
เฉย สุดยอดเลยค่ะ
หล่อเฉย
ไอ้ที่ยังไม่ดู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพูดอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย แป๊บนึงนะหยิบโทรศัพท์กันเลิกเล่น พอแล้วเลิกเล่นโทรศัพท์ ไปครับทุกขึ้นขึ้นว้า เกือบไม่ได้ ไอ้เหม่งช่วยเพื่อน
น้องหรือลูก
ฮะ
น้องหรือลูก
เว้ยเออ
น้องหรือลูก
หาตีนมาให้แล้ว
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อยดิ
ไม่มีลูกเว้ยกูไม่มีลูก
เฮ้ย
ผมเองผมเอง
หาตีนมาให้แล้ว
ไอ้เมงเขาบอกกูมีลูกเนี่ยเหมือนมึงเลยที่มึงใส่ร้ายกูไอ้เหี้ยมันบอกลูกกูเจ็บคนนี้สัตว์เนี่ยครับ เมื่อวานนี้สัตว์
โอ้โหกูรีบเกินไป
อย่าไปเชื่อคนอื่นครับต้องเชื่อตัวเอง
เชื่อผมไงครับผมเป็นคนที่เชื่อถือได้
รีเหี้ยอะไรไรสัตว์ใส่ร้ายกูเมื่อวานบอกกูมีลูกเจ็ดคน
<laughs> ลูกเจ็ดคนเลยเหรอเฮียจ้า
อะไรนะ
สวย
แบงค์ แบงค์นั้นเหรอ
พลังไปสุดยอดน้อง
กูกูวิ่งปั่นป่วน
เฮ้ยโหไม่เคยมาช่วยเลย
ไหวชิวอยู่แล้ว สไนยังไหวอยู่เลย
เอาอะไรมาไหวอ่ะอะไรมาไหวอ่ะ
ไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้ว
ผมมาไงเฮ้ยผมกลับแล้ว
เอาเดี๋ยวดิพุ่งเลยอ้อ
น่ะดูดิดูเมงนี่
ใช่ใช่ที่เราเคยแต่งกรอบทองกันไหมใช่แบงค์นั้นไหม
เมงไง
โอ้ย
ไม่ฟังมันนะเมง
มันทำไม่โดนปลดอาวุธผม
อ้าว ตอนแรกเลิกเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่ากี่คนเลิกวะ
โทษด้วยว่า
คน ไอ้แจ็คด่ากูแน่เลยอ่ะ
เออ
แจ็คไม่ได้ตั้งใจแจ็คขอโทษ ไอ้แจ็คมาทำหน้าบึ้งอ่ะ
อืมเรียบร้อย
ไม่ได้ตั้งใจเอ้าโยนมีดมา ทูโยนมีดมาให้ตลอดเลยขอบคุณครับ
โอ้ยไอ้เฮียกูกลับมาเล่นก็เหมือนเดิมไอ้สัตว์ก็กาก
เหมือนอะไรเหมือนอะไรน้อง
ก็ก็กาก
สวัสดีครับ
แล้วจำคลิปได้ไง
เหมือนเดิมไอ้เฮียไม่ได้โหดไอ้เฮีย
หมายถึงมึงใช่ไหมหมายถึงมึงโดนใช่ไหม
ฝั่งนู้นนะเฮีย
หลายปีแล้วไม่ใช่เหรอสอง่สามปีแล้วมั้ย
แม่งได้แค
ที่เราแต่งกรอบทองแล้ว
อุ้ยเฮีย
แล้วแบงก์ก็เป็นคนกดอย่าไม่ใช่กิ๊กกดอย่ามามั่ว
ไม่ดี ตก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำทรง
โอ้โหเมง
ไอ้เฮียกูโดนมาโดนขนาดมามามา
ว่า ใช่ไหม
ขึ้นมาใครจะ
อัดอัดอัดแบงค์
เฮ้ยเฮ้ยเมาส์สะบัด
อู้แบงค์อัด อัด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 ไอ้แจ็คมันต้องแค้นกิ๊กแน่เลยอุ้ยกิ๊กแทงไม่โดนอ่ะ
มือระงมเลยเมื่อกี้
อ้า ช่วยด้วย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 กูโดดยอมฆ่าตัวตายดีกว่า
เมาเป็นไรวะไอ้เหี้ยเมาหลอนจัด
เหมือนเดิมเฮียใส่ของบักวิ่งวิ่งไม่ตามไม่ทัน
โอ้โดนโดนโดนตบก็พูดไอ้เหี้ยไม่
ไม่
บอกเลยบอกเลยดีกว่า
ต้องมาทำแอคแบบพูดหลอกไอ้สัส
พี่เดียว
เดี๋ยวด่าว่ะ
เออเฮียกูถอยหลังไปตายเลยเฮียไม่น่าโดดลงไปตาย
สรุปกูทะเลาะกับใครด้วยเฮีย เนาะ
อยู่บนดีๆก็ดีอยู่แล้ว
เจ็ดแม่
กับกูเป้ามึงอ่ะ
มึงดูกูนะกูจะเลื้อนให้ดูแป๊บนึง
เข้ามาดิห้องป้อมหน่อย
เปิดโปรก่อน
ไม่เอาไอ้เหี้ย
เจ
ว้ายเกือบแล้วไหมล่ะ
กูหนามันอยู่
พี่คิงเรียนเก่งไหมเหรอ
กูตีตีตีไอ้พวกกระจกก่อน
ไปตีพวกกระจกอะไรมึงหน้ามึงจะแตกเอาใช่ไหม
ตีพวกตีตีพวกกระจกก่อน วิ่งหนีที่ไหน
จ้าเอเบบ
ยู
ี
ฮู ว้าย
ร่อนลงมาสวย
เมื่อกี้ใครยังอยู่ผมอะ
สวย ไอ้หนุ่มนี่เชิงดีนะ
ดูก็รู้ว่าใครช่วยทีมอะ
ดูก็รู้ครับว่าไอ้เหม่งอ่ะ กินแรงทีม
ดูแล้วคุยต่อ
ฮะ
บอกแล้วผมมาถ่วง
ดูแล้วกล้าคุยต่อ
รู้แล้วกล้าคุยต่อแล้วเราจะ
ใครเป็นคนหามีทองไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ใจกันหรือเปล่า
อะไรนะ
เฮ้ย
มันใช่กูอ่ะกูจะเหี้ยบ้
รีบจังเลยครับ
โอ้โหหน้าพุ่งมาอย่างเงี้ย
า
<coughs> ยังไม่ไวพอ
โอ้ยตีมา
เออ
อุ้ย
สวย <laughs>
เรียบร้อยดิ
อืม
อืม
โอ้เจออย่างเงี้ย
แจกเพื่อนเลยอะเหม่ง
ที่ขวานะสวยเลยอะเมื่อกี้
ชา
โดนรังแก แจ็คมันรอให้อยู่แล้วโดดหันหลังไม่ได้มองไอ้เหี้ยกูตาย
โป๊ะโป๊ะ
เลยจ้าแม่หนูเดี๋ยวจุ๊บเหม่งทีดิ
เฮ้ย
เออแจ็คตาย
อุ้ยล่างมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วผมมาไง
ปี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 
มาแล้วจ้า
โดนกู เฮ้ยโดนระเบิด
นี่ไง
หมดดิ
นี่ไง
หมดไวเกินเนี่ย
โทษทีเอาปิดจ็อบปิดงานอ่ะโทษที
ไม่เท่าไหร่เฮีย
มึงอะไม่เท่าไหร่
ร้านอะไรผมปิดจ็อบไงมันจังหวะปิดจ็อบ
แต่กูน่าได้เสมอ
จอก จอกกระจอก
ลงไปเลยเม่ง
กระจอก
เฮ้ย
โอ้
เย้
ไม่ได้แอมหรอกบอกเลย
ไม่เก่งเลยเหรอ ตัวไม่งบาบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยวาร์ปอะไรวะ
มันมันเป็นที่มันเป็นที่เน็ต
อืม
ไอ้มันเป็นเกมละมั้ง
ตายได้ไงวะ
ได้ได้ได้
เรียบร้อยดิหนุ่ม เฮ้ยโอ้โหติดเพื่อน
เฮ้ยฟันไม่โดน
แต่ขอเป็นตาหน้านะ
ชนะเฉย
สัตว์เอ้ย
อุ้ย